กุ้งเผานะครับผม นี่ครับ กุ้งเผาตัวใหญ่ๆ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ มาพี่น้องมา เรามาชิมกันเลย กุ้งสดๆนะครับบริเฮ็ดคลิปไลฟ์มือ นี่ หัวมัน เอาชิม เหนียวมันก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มาไกลๆเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอง อืม อร่อย แตง สดๆ อืม หัวพี่น้องหัวมันเยี่ยมปะ อืม โอเค อืม สุดยอด จุ่มซีฟู้ด ผักชีหน่อยนึง เจ๋ว กุ้งเผาแซ่บสุดยอดเมนูต่อไปนะครับ หมึกลวกครับผมหนวดหมึก หนวดหมึกกระดองกระดองไงแม่นปะวะ เอาลองชิม มา น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่วางไปก่อนครับผม วางไปเลยนี่ เด้งๆ อืม งับ อืม สุดยอด พอ